สวัสดีครับ ผมช.วัชรพลนะครับ คลิปนี้ผมพาคุณผู้ชมมาดูการทำงานของรถขุดเล็ก จากค่ายคูโบต้ากันหน่อยคุณผู้ชม ตัวนี้คือ KUBOTA KX033 KIS นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดจากสยามคูโบต้า เสร็จสิ้นจาก ไซต์งานก่อสร้างคุณผู้ชม ก็มาตักดิน ลอกหน้านาวิ่งงานถมที่ได้นะครับ นี่คือความหลากหลายของรถขุดเล็กคุณผู้ชม เรียกได้ว่ามีงาน ทุกฤดูนะ ทุกฤดูกาล หน้าฝนก็มีงานตัวอาคารนะครับ มีงานอาคาร มีงานขุดร่องน้ำวางท่อระบายน้ำ ขุดสายไฟระบบส่องสว่างข้างทางนะครับ ก็ยังมีนะคุณผู้ชมนะ สำหรับรถขุดเล็กนะครับไม่ค่อยได้จอดนะครับ มีความหลากหลายในหน้างานว่าอย่างนั้นคุณผู้ชมสำหรับรถขุดเล็ก ตัวนี้จะเป็น KUBOTA KX033 KIS คุณผู้ชม รุ่นนี้จะผลิตแล้วก็ประกอบที่โรงงานประเทศญี่ปุ่น 100% นะครับ นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นมาโดยบริษัทสยามคูโบต้าคุณผู้ชม KX033 KIS นะครับรุ่นนี้เป็น KIS นะครับ ก็มีข้อดีตรงที่ว่ามีแอปพลิเคชันนี่นะคุณผู้ชม เอาไว้ตรวจสอบ สถานะการทำงานของรถขุดนะครับหรือว่า รอบ PM รอบเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันไฮดรอลิกพวกนี้นะครับ แล้วก็ มีระบบป้องกันการโจรกรรมหรือว่าการลักขโมยนะครับ ก็จะมีกล่องที่ซ่อนเอาไว้ในตัวรถนะครับแล้วก็ ยิงขึ้นดาวเทียมคุณผู้ชมเราสามารถ ดูว่ารถจอดอยู่ที่ไหนได้ทุกเมื่อนะครับ ผ่านแอปพลิเคชัน KISS เลยคุณผู้ชม ตระกูล KX จะเป็นตระกูลที่ตูดยื่นนะครับตูดเขาจะยื่นล้นใบแท็กไป แต่ว่าก็ล้นไปไม่กี่สิบเซนนะคุณผู้ชมนะ ล้นไปไม่กี่สิบเซน แต่ว่าสิ่งที่แลกมาก็คือสิ่งที่ได้มานี่ก็คือ ช่วงบูมอาร์มที่ยาวนะครับยาวกว่า รุ่นตระกูล U ในท้องตลาดนะครับ ยาวกว่า รถรหัส U นะครับ ข้อดีของเขาก็คือขุดได้ลึกขุดได้ไกล แล้วก็สามารถ ใส่บุ้งกีไซส์พิเศษได้อย่างคันนี้ก็ใส่บุ้งกีไซส์พิเศษนะครับจะอยู่ที่70เซนติเมตรนะครับก็คือความกว้างของเขานะครับ แต่งหล่อแต่งเต็มเหมือนกันครับกับทีมงาน ผลสวัสดิ์ทรัพย์เจริญ หรือว่าทีมงานเสี่ยตี้พนมไพรนะครับ มีงานขุดหลุม footing เอาดินเข้าตัวอาคาร สร้างบ้านนะครับ หรือว่าขุดร่องน้ำขุดวางท่อประปา ท่อระบายน้ำตามหมู่บ้านนะครับ สามารถเรียกใช้บริการกันได้ กับทีมงานพลสวัสดิ์ ทรัพย์เจริญหรือว่าทีมงานเสี่ยตี้พนมไพรนะครับ ทำงานได้เร็วดีครับ มีความคล่องแคล่วปราดเปรียว มีความไวระดับหวือหวาคุณผู้ชมไวมาก ตักดินเต็มเร็วอย่างกับรถ60นะครับ ถึงจะเล็กแต่ก็มีความไวคุณผู้ชม ตัวนี้ก็จะมีลายแยกลายออปชันนะครับ ติดตั้งมาให้จากโรงงานที่ญี่ปุ่นเลยคุณผู้ชม นี่ก็เอาไปใช้กับ หัวคีบหัวสว่าน หรือว่าหัวแยกหัวกระแทกได้นะครับ เกี่ยวกับงานโยธานะครับ งานไซต์ก่อสร้างนี่ มีมาให้จากโรงงานเลย เรียบร้อยครับ ใช้เวลา 4 นาทีคุณผู้ชมในการโหลดใส่ดัม 4 นาทีนะครับ ก็พอๆกับรถ 6 ตันเลยคุณผู้ชมการทำงาน ถือว่าเร็วอยู่นะครับ เมื่อเทียบกับตัวเขานะ โอ้นี่คุณผู้ชม ดินแข็งๆนะครับ ตักขึ้นได้สบายๆเนี่ยครับ ตัวรถก็ มีระบบ AI นะครับ หรือว่า Auto Idle นะคุณผู้ชม ก็คือเมื่อรถไม่ได้ทำงานเป็นระยะเวลา 4 วินาทีนะครับ จะตัดเป็นรอบเดินเบา โดยอัตโนมัตินะครับ ก็คือลดการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงไปได้เยอะเลยนะครับ ไม่ต้องเร่งเครื่องแรงๆตลอดเวลานะครับ Auto Idle คุณผู้ชม ระบบของเขานะครับ เมื่อเราแตะ control นะครับ รอบเครื่องยนต์ก็จะ ขึ้นมาเป็นรอบเครื่องยนต์ที่เราตั้งเอาไว้นะครับ ตามขีดที่เราเร่งเครื่องเอาไว้เลย ดินแข็งคุณผู้ชมดินแข็ง กดได้อย่างง่ายดายครับ กดได้อย่างสบาย รุ่นนี้จะมีไฟทั้งหมด 3 ดวงนะครับ จะเป็นระบบ LED ให้ความส่องสว่างในที่กลางคืนหรือว่าที่มืดได้ดีนะครับ LED นี่ ตอนนี้เป็นดินโคลนเก่านะคุณผู้ชม มีความแข็งในตัวเขาอยู่นะครับ มีความแข็งมีความต้านนะครับ แต่ว่าเขาก็สามารถที่จะขุดได้ โอ้ไวดีครับไวดี ไวระดับหวือหวาเลยคุณผู้ชม ลืมบอกไปนะครับ ตัวรถสามารถรองรับน้ำมันดีเซล B20 นะครับ หรือว่าไบโอดีเซล B20 ได้นะครับ น้ำมันราคาประหยัดคุณผู้ชม B20 นะครับ ตัวรถก็รองรับเด้อ ตัวรถก็รองรับนะครับ KX033 การยืนของรถก็ถือว่านิ่งอยู่นะคุณผู้ชม ถือว่านิ่งอยู่นะครับ เพราะว่าช่วงบูมอาร์มเขาจะยาวนะครับรุ่นนี้ แล้วก็คันนี้ใส่ไซส์บุ้งกีไซส์พิเศษมานะครับ ความกว้างอยู่ที่ 70 เซนติเมตรนะครับ ก็ถือว่าการทรงตัวหรือว่าการยืนของเขาก็ถือว่านิ่งดีอยู่ครับ ถ้ายืนบนดินนิ่มๆนี่ยิ่งจะนิ่งดีนะครับ อ้าวตัวนี้ มีอุปสรรคก็คือเครือไม้ครับ กดขาเครือไม้ไปเลย คันเล็กๆครับ ก็เคลื่อนย้ายง่ายนะ ผมว่าเราเอาขึ้น 6 ล้อดัมได้นะครับ ตั้งแต่ 3 คิวขึ้นไปคุณผู้ชม ถ้าทีมงานไหนใช้ดัมเล็กดัม3 คิวนะครับ ก็สามารถที่จะเอา KX033 ขึ้นได้นะครับ ขึ้นได้แบบพอดีเลยนะคุณผู้ชมนะดัม3 คิวนะครับ แต่ถ้าเป็นดัม4 คิวหรือว่า 5 คิวนี่พื้นที่เหลือๆเลยครับในการบรรทุกเขานะครับ หรืออาจจะใช้เป็นแบบเทรลเลอร์ก็ได้นะครับ ลากจูงเอา อ่ะ เรียบร้อย เอาอีกตักหนึ่ง ก็ใช้เวลาประมาณ 4 นาทีคุณผู้ชม ในการตักขึ้นดัม6ล้อกระบะ 5 คิวนะครับ 4 นาทีนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้ช้านะครับ ไม่ได้ช้า ขนาด120เขายัง 3 นาทีเลยคุณผู้ชม น่าจะโอเคแล้วมั้ง ออกเลย แคนเตอร์ครับแคนเตอร์ตัวเก่าเลย โอเคผู้ชมครับผมจัดให้ชม2ดัมนะครับ ก็เอาเป็นว่าสนใจรถขุด KUBOTA KX033 คิดก็ติดต่อสยามคูโบต้าหรือว่าคูโบต้าสาขาใกล้บ้านท่านได้นะครับมีทุกอำเภอทุกจังหวัดคุณผู้ชม เอาเป็นว่าเจอกันใหม่คลิปหน้าละกันครับคลิปนี้ผมลาละครับ